หนูทำอะไรอ่ะ อย่าตายนะลูก ทำไมมุดหน้าอย่างนั้นไม่ต้องกลัว แต่รอแป๊บนะ นี่ค่ะ เอาออกมาแล้วนะ ไหนมาดูหน้าดิลูก เป็นนกกวักนะคะ สงสาร ขออนุญาตปล่อยน้องนะคะ ขอโทษคนที่มาดักด้วยนะ พาหมามาเดินเล่นนะ สุดท้ายเนี่ย มาเจอเขาดักนกไว้อ่ะ เป็นนกกวักนะ สงสารอ่ะ เจ้าของเขาจะว่าเราไหมอ่ะ ขออนุญาตปล่อยนะคะ โอ้ยอย่าว่ากันเลยนะคะ ไอ้หนูอย่าเพิ่งตายนะลูก รอแป๊บรอแป๊บ ไอ้หนูทำอะไรอ่ะ อย่าตายนะลูก ทำไมมุดหน้าอย่างนั้นไม่ต้องกลัว แต่รอแป๊บนะ นี่ค่ะ เอาออกมาแล้วนะ ไหนมาดูหน้าดิลูก เป็นนกกวักนะคะ สงสาร ขออนุญาตปล่อยน้องนะคะ ขอโทษคนที่มาดักด้วยนะ มันเห็นแล้วมันอดไม่ได้อ่ะ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร อ่ะ ไปนะลูกนะ แล้วอย่ามาติดอีกนะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยห่างๆไปลูกไปไปไป พาหมามาเดินเล่นนะ สุดท้ายเนี่ย มาเจอเขาดักนกไว้อ่ะ เป็นนกกวักนะ สงสารอ่ะ เจ้าของเขาจะว่าเราไหมอ่ะ ขออนุญาตปล่อยนะคะ โอ้ยอย่าว่ากันเลยนะคะ ไอ้หนูอย่าเพิ่งตายนะลูก รอแป๊บรอแป๊บ ไอ้หนูทำอะไรอ่ะ อย่าตายนะลูก ทำไมมุดหน้าอย่างนั้นไม่ต้องกลัว แต่รอแป๊บนะ นี่ค่ะ เอาออกมาแล้วนะ ไหนมาดูหน้าดิลูก เป็นนกกวักนะคะ สงสาร ขออนุญาตปล่อยน้องนะคะ ขอโทษคนที่มาดักด้วยนะ มันเห็นแล้วมันอดไม่ได้อ่ะ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร อ่ะ ไปนะลูกนะ แล้วอย่ามาติดอีกนะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยห่างๆ ไปลูกไปไปไป